สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกุ้งนางนิสสันป้ายแดงนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กุ้งนางมาใน EP4 ในหัวข้อ NISSAN Customer Promise นะคะ ก็คือคำมั่นสัญญาที่ทาง nissan มีให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ นอกเหนือจากการบริการของเซลล์แล้วเนี่ยยังมีการบริการของฝ่ายศูนย์บริการหลังการขายด้วยนะคะทุกคนค่ะ บริการก่อนการขายดียังไงหลังการขายต้องดีมากกว่าแน่นอนนะคะ ทางนิสสันไม่มีการหยุดนิ่ง ลูกค้าสำคัญเสมอ ลูกค้าสำคัญในทุกๆวันนะคะ นิสสันจึงได้ศึกษาหาข้อมูลนะคะ เพื่อจะทำให้ลูกค้ารู้สึกอุ่นใจนะคะ สบายใจมากขึ้น ในเมื่อตัดสินใจเข้ามาร่วมเป็น สมาชิกในครอบครัวของนิสสัน แล้ว ทางนิสสันจึงได้ศึกษาหาข้อมูลนะคะ ในการบริการที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจมากที่สุด ซึ่ง แบ่งออกมา 4 หัวข้อหลักๆด้วยกัน ที่จริงเนี่ย 4 หัวข้อนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ประมาณ 4-5 ปี แต่อาจจะมีลูกค้าบางคนบางกลุ่มนะคะที่ยังไม่ทราบ วันนี้กุ้งนางนะคะจะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงให้กับนิสสันละกันเนาะนะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับกุ้งไปก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ ข้อที่ 1 หลักๆเลยก็คือ ถ้าลูกค้าจะเอารถมา ซ่อม มาเช็คระยะ นะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้าศูนย์บริการนะคะ สอบถาม ค่าใช้จ่ายประเมินค่าใช้จ่ายก่อนที่จะนำรถเข้ามาได้ เพื่อลูกค้าจะได้ วางแผนกับการใช้เงินของเดือนนั้นๆ การเงินลูกค้าจะได้คล่องตัวขึ้นดีไหมนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ โทรเข้ามา เพื่อให้ทางช่างประเมินราคาก่อนได้ ข้อที่2นะคะ เมื่อลูกค้าเอารถเข้ามาซ่อมนะคะ ซ่อมอะไรก็แล้วแต่ หรือมาเปลี่ยนอะไรแต่รออะไรนานนะคะ เกิน 1 วันจะซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิน 1 วันแต่ลูกค้าจำเป็นต้องใช้รถ ลูกค้าแจ้งความประสงค์ให้กับนิสสันหารถสำรองให้ลูกค้าได้นะ ข้อนี้ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ มีรถสำรองให้ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าซ่อมรถนานเกิน 1 วันแต่จำเป็นต้องใช้รถ นะคะ ข้อที่ 3 ต่อเนื่องมาจากข้อที่ 2 ด้วยกันนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซ่อมตัวรถไปแล้ว หรือเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้ว ทางเรามีวารันตี ทางเรามีประกันนะคะ ให้กับลูกค้าเป็นระยะเวลา 1 ปีหรือ 20,000 กิโลด้วยกัน ลูกค้าสบายใจได้ค่ะ ว่าอะไรที่เปลี่ยนไปจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าลูกค้าเกิดฉุกเฉินอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมด รถสตาร์ทไม่ติด หรือด้วยเหตุผลประการใด ลูกค้าสามารถโทรเข้ากับ นิสสันแจ้งความประสงค์ ความช่วยเหลือ ถ้า ระยะทางไม่ไกลมาก ทางนิสสันต้องส่งรถสไลด์ให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ 4 หัวข้อหลักๆที่นิสสันพิจารณาแล้วว่าลูกค้าต้องประทับใจแน่นอน ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรโทรเข้าศูนย์นิสสันได้เลย โทรเข้า call center นิสสันได้เลย หรือจะโทรเข้ากับหาที่ปรึกษาการขายที่ออกรถไปก็ได้ เพื่อความสบายใจของลูกค้าเอง แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจที่อยากจะเข้าร่วมเป็นครอบครัวนิสสันด้วยกัน โทรหากุ้งนางได้เลยนะคะ พร้อมให้บริการ ยังรับจองรถนิสสันอยู่ 24 ชั่วโมง จองออนไลน์ 24 ชั่วโมง ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 062 227 0262 กุ้งนางนิสสันป้ายแดง หรือจะเข้าไปดูโปรโมชั่นนะคะที่เพจกุ้งนางนิสสันป้ายแดงได้เลย พร้อมให้บริการทุกท่าน นะคะ วันนี้ EP4 นะคะ กุ้งขอเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในตัวนิสสันไม่ว่าจะเป็นก่อนขายหรือหลังขายนะคะ ก็หวังว่ากุ้งนางจะได้ดูแลทุกคนนะ EP นี้ฝากไว้แค่นี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ